ก็เล่ก็เล่
ก็เลยได้ก็
ก็เลยน้ำปังไหล
อยู่ว่าเรียนน้ำปอนนะ
เลยน้ำปังไหล ตั้งเอาจะเสีย ทุ่งไม้ลง ทุ่งโป่ง
มาลงทุ่งปง
วันแรกทุ่งไม้ลงทุ่งโป่ง เออพัทยาเขา
ตอนหลังป้างเราจะเสียเป็นไส้ออกมาแล้ว ไปยัง
เสือไปใช่เหรอ อืม
กลางวันน้อย
กลางให้หน่อย
กลางวันให้น้อย
กลางวันให้หน่อย
ไอ้กล้ากับเหลียวเนาะ
ได้แน่แค่
ไอ้ที่ไหนนี่นะ
คนลงมือขึ้นกลาง
ไอ้เด็กเขาเห็นงานเลย มาแล้วเป็นความเกี่ยวได้สงสารเลยกล้า
ต่อพ่อลงยังเห็นจะอือ ต่อเฮ็ดกลาง ไปมันจะได้ครับ กาหลงเลย พอว่า
ตามกลาง
แต่ว่ามันก็
ไปเมื่อก็กล้าสามสี่ลำ พ่อได้หกลำ
ฮัลโหลฮัลโหลมันน้องมันไม่
กับผู้สูงไปถึงก็ไปถึงจับก็ไปอะไรจับใช่ไหม มันถึงจับมาถึงจับ ก็จับหน้า มันนั่นกลับมาหาเนี่ยกลับมาเตี้ยไม่รู้เดี๋ยวเลย กลับกา เอออยู่บนหัวตับโตตับโตติดติดติดว่าตับโต เข้ากาเหล่าห้องแบบแบบโว้ย เออ ก่อนนึงโอ้จุดตึงแล้วเดี๋ยวจะห้องตามไปแล้ว มาจากขับโว้ย กาหลงหลายหลายเนาะ
ที่เนี่ยผมแม่ก็แขกก็แขก
แค่มาขึ้นแล้ว
ของเฮาเนาะให้คือแบบว่า
เออ พอมือต้องให้น้อยมาฮัดเขาที่นั่น อยู่ห้องจางเมื่อ มาฮัดนั่น
ล้างก้นล้างก้น
ยินหัวล้วนเด้อ
ฮะ
การจะทำงานก้นล้างก้น
เขาก็ว่ามาห้องใหม่ๆว่าจะสั่นปึ๊กๆของเราน่ะ
เออ
เขาจะฉันว่าเขาจะฉันได้ใกล้ ตายนะ
ตอนหลังคาฮอในเมืองขวางในลวดเพราะนำมาเมืองขวางเนี่ย
อ่า
ซ้ำด้วยห้องใจในฉันปึกๆอะมั้ง
อ่าไม่ยากนะ
อ่า
มันยามนั่นน่ะกา
เออ เออโถน่ะได้
มันก็ห้ามนำในเมืองเฮาเหรอ
เออ
ก็ในในไม่ใช่ได้แค่ห้องงานใครใครเหมือนปุ่งเมืองเฮาอะ
เออ
กามบ่นำ แต่ก็คำมาก็ฮับกับส่งเขาไอ้นั้นกามบ่นำแหละ
ลาดเออ
ไม่ได้เห็นแบบตั้งหัวเกิดตั้งคำตั้งหัวแล้วมันยาว
เออเออเขาเขาคอยโคเขาไม่เหลียว
อ่าด้วยใช่เหรอ
แต่ว่านะไอ้
มาเมืองไทยนะ
ยังมีเฮ้ยก้อน
เขาไปยุ่งเมื่อเมื่อแค่
เดี๋ยวจะจะฉาเดียวโขเมืองไทยมือเฮ็ดโขน้ำปอนเนี่ย
ปีโล อืมปีเฮ็ดอ่ะ
โขคำสันดอยชุงเนี่ยดอก
มาไม่ปกเฮ็ดหรอก
เออ <laughs> เอาไม้โปกเฮ็ดยาวๆเมียนั่น
กาคามลายที่มานั่น
เออ
กาไต่ลาย
แม่นแม่นแม่น
กาหมักหกล้อไว้ โอ้สิบสองล้อนั่นพ่อม
เออแล้วผมอยากได้ยิน
หกล้อแล้วสี่ล้อคามลายอ่ะ ลาปีนี้มาผมห้องเนี่ยชื่อเฮ็ดนะ
มามาหันไว้โค้งนี่นะจะฉาคุณหน้าไถเมื่อนำหนาดูเอานั่นเมื่อนี้เขาก็เขาเยืองโค้งได้ไอ้เนี่ย
จะจะ ก็มันมันมันหนีได้ก่อนอะไรเห็นนะนั่นโห
อืม
ลงมือต้องหาดองจริง
แล้วก็รออ่าต้องมาป่าทำแทน
โอ้มัน ขับอะไรเล็ก
ไม่ได้
ก็ไปเรียกน้องแค่นี้นะโอ้อะไรดู
ง่ายๆเครียดกันเหลือ
เกี่ยวกับมา การเจ้าอาเซียน
แต่เพื่อให้ปอลสีมันที่เขาเก็บเฮ็ดเมืองในได้ลายอ่ะ มาสิ่งน้ำสิ่งสามลากเนี่ย หัวต้องปอดนะ
เขาฟังเลย
เพิ่งฟังแล้วพอปอตากาลามาเลเซียน่ะ พอเขาแถวมาในลองปึ๊บเมื่อเขาเขาปวดนะ เขาปวดนะคลิปออกเปลี่ยนขึ้นเขาแถวเอาไปใส่ขึ้น เออ ตัวลองตีนนี่เหลว เออ ขันเอามา ลองบอกสี่สี่ลัก เป็นก้อยหม้อมึงนะแล้วก็ไปโพ่งกายได้เลย เราไปโพ่งหมด จำลอง เราไปโพ่งหมดแล้วเป็นคน ก้าในเฮ็ดสองก้อยสองก้อย ตั้งตั้งตั้งเนี่ยเนี่ยน้ำมันเดี๋ยวพบกี่ล้านเนี่ยเนาะ ได้ออกยาดูแต่ละ แค่เดียวอะไรน้อย
มันไหน
เออ เดี๋ยวการเนาะ ก่อนรถหลังเขาอะไรรู้ไว้ตั้งเส้นหน้าเนี่ยจัดหน้าอะไรมาไต่
พี่น้องใต้มาเมืองไทยเนี่ยเขารู้ไว้หลายๆนะ
รู้ไว้หลายๆอ่ะเขาก็ย่ำรู้นะ
การแจ้ง
มาก็รู้ เขาในห้องรู้ไว้ว่าจัดก่อนนั้นหลาจัดหน้าอะไรมาไต่เดียว
เป็นแก
โอ้นั่นนี่ไม่รู้ว่า จากคนหน้าแต่ก่อนวันหลังอะไรรู้ไว้หมันตาจัดหน้าอะไรมาตื้อ ไว้หาว่าเลยจับขึ้นมา จากหน้าผู้กองได้ล้มลงอ่ะมือเหลียวได้โป๊ะหัว ทุกคนได้ปีนะ ปี
มันมันเคล็ดลับเอานั่น <laughs> โจงเถียงเถียงกันชองคำได้เนี่ย
เออ
คำไม้ด้วยเถียงกันคำว่า
ว่าเออ ตัวสุดพี่น้องมาเถียงกันนะพอรักความมาเนี่ยเนี่ย เออ
เจ้าชาปังไฮและเจ้าชากุณาวะ เอ๊ะว่ามากดป้าอยู่ดีว่ะเนี่ย <laughs> เหล่ติ๊กติ๊กนะ
แต่ทั้งวันทั้งวันเนี่ยนะ
เหล่ทั้งวันทั้งวันได้นะ อยู่เลียวรู้หูดังเปลี่ยนอ่ะ ก็ไม่หลเหล่ก็
ไปอยู่ที่แคมป์กูลองอย่าไม่ใจพี่น้องตาเขา พี่น้องตะกับคนนายผมไม่ใจเสีย เสียไปอยู่ดีคน
เปิ้นเปิ้นหันกว่าเหล่ติ๊กติ๊กแล้วเปิ้นไม่ใจเปิ้นกลับมาอีกก็ลูกพี่น้องคุณนะ
แคมป์แล้ว
ไม่ใจอ่ะเจ้าเสีย
ก็อะไรกับนั่นนี่เลย ไม่แคบไม่แคบมาปลาย
ตะกาเขาคุณหน้าเดี๋ยวว่านะเจ้าฉาจงเปลี่ยนเมืองไทยมาในบนมาหลุยังว่ามันกินเอาแน่
ใจกวนมันหนามเลยนะเพราะมันหนามเลยเขาหลุดกินพักเขียวน้ำน้ำเลย ไอ้ของลายของกว่าเสื้อนะถ้าถ้ามันหลายลายของว่า ก็เคยกินกว่าท่านะอย่าไปกินเนื้อหมูกินผักเขียวติ๊ก เออเนี่ย นั่นนะเพราะเขากินในแค่แช่ห้า นั่นแหละเลยกินผักเขียวกินไปจ้าเลยนะเออมันเป็นนะ เป็นมี แห้งเลยนะ
อ่าดอกฝนก็ตกลอย
ฝนลงเฉยเลย
ๆใช่ครับ
นั่นเนี่ยปวดนะ ปวดนี่นี่ก็ไกลนะ เขาต่างกันนะต่างอยู่ไหนอยู่นั่นเนี่ยเนาะ แล้ว
มันเป็นกงมณีเนี่ยเจ้าก็
ว่าเออได้
มันโหลดต่ออันใดเนี่ยก็ต่ออันนั้นเนี่ย
ได้ก็
ไอ้บนเลยหอเมื่อเมียไหนก็ล้ำล้ำไม่ง่ายก็แน่นะ
อ๋อ เหรอ เออ เออจริงๆ ก็ขัดเรื่องข้าวนั่นเกี่ยวเกี่ยวปวด
เรา
โอ้ผมไม่บอก เออไปก่อนมา ถ้าเนี่ย ก็หันคนออกนอกแรงก็ว่า ต่ออยู่สาเทศนั่นนะ หันเขาออกเพิ่มก็แล้วนะครับ อ่า ตั้งแต่หนักให้เพื่อนนะเขา
เจ้าบัตรเราเรียนเองครับ
อ่า
เจอเลยจากพ่อแม่
เออ พี่น้องนี่เอออะไรเก็บเก็บก่อน
แม่เขามาใช่ว่า
เนี่ยเขาก็มีตั้งไหนนี่
คนตื้อเรื่องว่าคน
ใจคนนึงนะ เออ
มี
เออ เออ ก็แต่งทางอะไรยาวชิว
เราไหนก็ยัง
ร้อง
เนี่ย
อ๋อ ไม่เหลือแม่งเลยกับเขียนนักเก่า
เนี่ยเนี่ยยังไม่ได้ ทำได้ทำได้ทำ
ตัวเขาไปอยู่ท้ายรูปลาย เขาก็มานั่นเนาะ ว่ามีคนไทยเนอะ เออ ทางอีปอที่นั่นอีปอมีอะไร เออ อีกคนนึงกว่าต้องพลังมันทีเดียว
ที่ยา มันมานี่ก่อน ไม่ก็ ไม่ลืม หรอก ช่องนี้ก็พลังไม่เกิดจะแบบ มองก็เป็นคนเรียนซึ่ง
โอ้ฮะ ฟังยาวเหมือน
เขาเขาเต็มเลยอยู่ แต่เป็นช่องเป็นแล้ว เดี๋ยวว่าเดี๋ยวกันนะเดี๋ยว
นั่น มันเตะก็หอมเตะเกี่ยวไอ้ จะนั่นนะ
อันนี้
ได้เออ
อะไรมองมอง
เออ อ๋อเจ้าแต่หนักคอนโบ
เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม เออ ยาข้าวหลัง
อ๋อจะเล็บผมเนี่ย
ข้าวหลัง
มันเขาเหรอ
ข้าวไป เนี่ย
โอนไป
มันก็สวย มัน ไปเทียบ ตั้ง บอกแค่อยากเพื่อนนะ ตั้งมัน ลบ
มา
แรง
แรงแรงแรง แรง
เรียนกินยังว่าใช่หรอ
วันนี้เนี่ยฮะ
ให้
มาโพพลัง
เขาแค่หน้าว่า เขาอยากจะสิวันที่สิบห้าก็คือเฮ็ดอยากมีหาตังค์ที่ตังเลี้ยง เฮ็ดเฮ็ดป่วย
เลี้ยงวะ
ที่ก็จะต้องป่วย
เลี้ยงวะ ใครวะ
มันมามันอะไร
อาณาโพพลังมาฮะ
เออ มา มาเอาเมืองไทย เอาเลยก็ เดี๋ยวมันสับเข้าไปไหน ก็หลบต่างเอาไปอยู่ ถ้าเติมก็คือ
สวนสัตว์นั้นมันไม่ไปแล้วนะไปแต่วัดอ่าวัด
วัด วัดวังหินเหรอ
ครับผม มีวัด
ชอบมีหาง ชอบได้
วัดมีวัดวัดมี
ชื่ออะไรอ่ะ อ่านเป็นอ่านเป็นภาษาไทยชื่ออะไร
ชื่อมาเหรอ
อ๋อ วัดชีจันทร์ เลยมาเริ่มมาบอก วัดชีจันทร์
ใช่
ชัดเนี่ย
มีสะพานแก้วนะวัดเนี้ย
ไหนครับ
สะพานกระจกอ่ะ
สะพานกระจก
ใช่หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่คนละวัดกัน เป็นคนละที่
ไก่พอแล้วนะสองหอมได้